สวัสดีค่ะ แก้วชบาไพรเจ้าของช่องชบาไพร Novel Official ช่องนี้นะคะ วันนี้แวะมาแปะตัวอย่างผลงานเรื่องใหม่ล่าสุดนะคะ ที่วางจำหน่ายที่เมพในราคาย่อมเยาเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า นิทราในเงาจันทร์ค่ะ แล้วจะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะ ที่จะ นำมาให้ฟังประกอบการตัดสินใจกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรื่องราวของรายตอน <laughs> แล้วก็ตอนเดียวจบที่พยายามผลิตให้ทันช่วงวันหยุดนี้นะคะ เพราะว่าแก้วมีสารคดีพระราชกรณียกิจ แล้วก็เป็นการร่วมไว้อะไร อะไรคนทราบดีเนาะก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ต้องทำนะคะ เพราะว่างานประจำแก้วก็เป็นงานใช้เสียงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกๆช่องทางนะคะ ฝากผลงานเรื่องนี้ด้วยนะคะ ในเวอร์ชันหนังสือเสียง วางที่เม็บที่เดียวเท่านั้น ระยะเวลาของเรื่องความยาว 2 ชั่วโมง 24 นาทีค่ะ มาลองติดตามรับฟังตอนนี้กันดูว่าชอบไหม นิยายรัก Girl Love เรื่อง นิทราในเงาจันทร์ โดยชบาไพร สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2558 ฉบับเพิ่มเติม ห้ามทำซ้ำ เผยแพร่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย ตอนที่ 4 เด็กดีของพี่ เมื่อหมายมั่นตั้งใจที่จะช่วยดูแล นิชาก็ตัดเรื่องเล่าของเพื่อนออกไปเพียงเพราะ เธอเองก็ไม่ควรฟังความข้างเดียว ซึ่งบางทีความสัมพันธ์ระหว่างคุณแพรวากับน้องสาวอาจจะไม่แนบแน่น ทับเทียมกับเมื่อก่อน ตอนที่ยังมองเห็นได้เป็นปกติ ถ้านิชาจำไม่ผิดนรีเองก็เคยประชดเรื่องที่คุณพ่อไม่ยอมให้ขับรถสปอร์ตของคุณพี่ออกไปเที่ยวท่อง เพราะหวั่นเรื่องอุบัติเหตุ ครานั้นนรีเป่าประกาศกับเพื่อนคนอื่นๆว่า คุณพี่คงไม่มีแสงสว่างในชีวิตหลงเหลืออีกแล้ว ถ้าจะขี้หวงแม้กระทั่งน้องสาวของตัวเอง ตอนนั้นนิชาที่ไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในงานวิจัย ยังมองว่าการเกิดเป็นลูกสาวของคนรวย คงทำให้นรีมีวิธีคิดต่างจากเธอมาก แต่ก็นะ ใครๆก็อยากใช้ชีวิตสะดวกสบาย โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ๊ยคุณพี่ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ จากที่ยืนเหม่อมองบรรยากาศนอกหน้าต่างแล้วคิดอะไรเรื่อยเปื่อย นิชาที่รอเสิร์ฟอาหารเช้า ก็ต้องรีบเข้าไปช่วยประคองร่างของคุณพี่ที่ตามคว้าพนักพิงโซฟาเอาไว้ได้ ซึ่งก็คงไม่ทันระวังจนเกือบล้มทั้งยืน อ้าว นรี นี่เรายังอยู่อีกเหรอ คำถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนส่งผลให้คนประคองค่อยๆถอยห่าง แต่ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมถึง แรกสัมผัสแขนเรียวสวยที่มีผิวพรรณเนียนนุ่ม นิชาก็ต้องกดข่มไม่ให้ใจเต้น เช้าวันนี้คุณพี่สวมเดรสแขนกุดคอปกสีขาว ความยาวละน่อง ซึ่งก็คงเป็นชุดที่สวมใส่สบาย ช่วยให้คุณพี่ไม่ต้องยุ่งยากกับการค้นหาเสื้อผ้า อาหารเช้าค่ะ <coughs> ยังไม่หายอีก พี่บอกว่าให้กลับไปพักผ่อนเราก็ไม่เชื่อ ดื้อจริงๆเลย อ๋อ ระวังค่ะ เป็นอะไรไปคะ <coughs> ห่วงตัวเองดีกว่าไหม เพียงแค่นั้น นิชาที่ขยับเข้าไปประคอง ก็ต้องก้มหน้าหลบสายตา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหลบทำไม เมื่อคุณพี่ก็มองไม่เห็นสีหน้าท่าทางของเธอ กระนั้นก็ตามประคองอยู่ห่างๆ ที่สีหน้าของคุณพี่ในเช้าวันนี้ไม่สู้ดีนัก ริมฝีปากชมพูอ่อนดูซีดเซียวพิกล <sighs> ไม่รู้เป็นอะไร จู่ๆก็หน้ามืด เมื่อได้ยินดังนั้น คนห่วงก็ทรุดกายลงนั่งเคียงข้าง ลองวางหลังมือแตะหน้าผากเนียนของคุณพี่เบาๆ เพื่อช่วยวัดไข้ ซึ่งก็เป็นดังคาดที่มีไอร้อนจากผิวเนียนนุ่ม ใบหน้าที่เอนหนุนพนักโซฟา หลับตาลงช้าๆอย่างผ่อนคลาย ความอุ่นร้อนชัดเจนที่คุณพี่พ่นลมหายใจแผ่วเบา คุณพี่มีไข้อ่อนๆนะคะ จนได้ กินอะไรรองท้องหน่อยนะ ไม่ ยังไม่หิว ไม่หิวก็ต้องกินค่ะ จะได้กินยาแล้วนอนพัก ห้ามดื้อ แหม ใครกันแน่ที่ดื้อ นะคะนะ เดี๋ยวหนูป้อน กินยาแล้วค่อยเช็ดตัวให้ไข้ลด นอนพักผ่อนอีกสักหน่อย จะได้ไม่เวียนหัว ทั้งที่เตือนตัวเองว่าอย่าพูดมาก หากแต่สถานการณ์มันพาไปให้ต้องสื่อสาร กระทั่งช่วยป้อนมื้อเช้าที่มีโจ๊กหมูกับน้ำส้มคั้นสด นิชาก็เช็ดตัวให้อย่างระมัดระวัง คือสะกดกลั้นตนไม่ให้แอบมองเรือนร่างสมส่วนที่ขาวมาก ผิวพรรณผุดผ่องของคุณพี่ดูไม่เหมือนผู้หญิงวัย 29 เลยสักนิด สันคางเรียวสวยไม่มีหย่อนคล้อย ร่องแก้มริ้วรอยหางตาก็แทบจะไม่มีให้เห็น ขอบใจนะ เราไปพักเถอะ ไม่ต้องห่วงหนูหรอกค่ะ คุณพี่ดีขึ้นบ้างไหมคะ ค่อยยังชั่วแล้ว คนแก่ก็แบบนี้ สังขารไม่ค่อยจะอำนวย ราวกับคำพูดของคนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน จะช่วยให้นิชาคลายความกังวล ตรงที่สถานการณ์เช่นนี้ เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น จนคุณพี่สามารถรับมือได้ และเพราะไม่อยากเป็นภาระของใคร คุณพี่จึงฝึกฝนวิธีดูแลตัวเอง จากการสร้างความคุ้นชินในพื้นที่ใช้สอย และทำได้ดีมาก เราเองก็ไม่สบายอยู่ไม่ใช่หรือไง ทำไมไม่นอนพัก หนูดีขึ้นมากแล้วค่ะ คุณพี่นอนพักผ่อนนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้น หนูจะโทรตามคุณหมอให้มาช่วยดูอาการ ไม่ต้องหรอก พี่ไม่ได้เป็นอะไร ถ้าอย่างนั้นหนูนวดให้นะคะ จะได้หลับสบาย เมื่อปฏิเสธไม่ได้ คุณพี่ก็ต้องยอมให้ช่วยนวดแขนเรียวสวย ต้นคอและท้ายทอยที่นิชาต้องขยับไปยืนด้านหลังโซฟา ที่คุณพี่เอนกายพักผ่อน จนมองเห็นผมสีดำสนิท ที่คุณพี่ชอบรวบเกล้าเอาไว้หลวมๆ เพื่อคลายร้อน รวมถึงสรีระของสตรีที่ทำให้เธอต้องก้มมองของตัวเองที่เทียบกันไม่ได้ ส่วนเรือนร่างสมส่วนสวมเดรส วางแขนเรียวพาดโซฟานวมสูงพอดีกับการเอนกาย นิชาก็ต้องทำเป็นเมินไม่มอง และกดข่มความรู้สึกบางอย่าง จวบจนช่วยนวดขมับเบาๆ แล้วคุณพี่ปรือตามองตรงไปยังเบื้องหน้า ให้นิชานึกสงสัย เมื่อลองมองตามแล้วเห็นตัวเองในกระจกเงาของตู้ไม้เก็บหนังสือ ซึ่งก็เป็นของตกแต่งชิ้นเดียวที่มีเงาสะท้อน ดวงตาสีเทาหม่นจ้องมองกระจกนั้นนิ่งๆ ขณะที่นิ้วเรียวของนิชาช่วยนวดขมับเพียงแผ่วเบา เมื่อเธอเลี่ยงหลบก็ได้กลิ่นหอมอ่อนของมะลิจากเส้นผมที่ได้สัมผัสในบางครา ทว่าเมื่อรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอย่างพินิจพิเคราะห์ นิชาก็ใจเต้นแรงจนต้องโฟกัสไปที่การนวดมากกว่าดวงตาของคุณพี่ที่ทำให้รู้สึกราวกับไม่ได้มืดบอด ยิ่งคุณพี่กระพริบตาช้าๆขณะจ้องมองเงาของกระจกที่ให้ความรู้สึกเหมือนจ้องมองเธออยู่เช่นกัน ความหวั่นไหวใจสั่นก็เริ่มเพิ่มพูนมากขึ้น ครั้นเมื่อตัดสินใจจะถอยห่าง นิชาก็ถูกรวบอุ้งมือรั้งเอาไว้ โดยไม่มีคำพูดใดระหว่างกัน ท่ามกลางความเงียบของมุมนั่งเล่น และในวินาทีที่ไม่คาดคิด ริมฝีปากอุ่นที่จูมพิษหลังมือของเธอ ก็กระตุ้นให้แก้มทั้งสองข้างร้อนฉ่า นิชาจึงเผลอสบตาคู่สวยที่ยังคงจ้องมองกระจกตู้หนังสือ ขอบใจนะ เด็กดีของพี่ ถ้อยคำเพียงแผ่วเบาจางหายไปในห้วงแห่งนิทรา คุณพี่ผล็อยหลับอย่างง่ายดาย ทั้งที่ยังกุมมือข้างหนึ่งของคนใจเต้นเอาไว้ จนกลายเป็นการถ่ายทอดความรัก ความภาคภูมิใจในตัวของน้องสาว และเอ่ยชมว่าเด็กดีของพี่ กระนั้นร่องรอยจูมพิษตรงหลังมือที่ตราตรึง ก็ดูเหมือนจะช่วยย้ำเตือนให้รู้สึกละอายใจกับการเก็บซ่อนตัวตน ซึ่งถ้าคุณพี่กับน้องสาวสนิทสนมกันขนาดนี้ ทำไมจึงต้องจ้างเธอมาช่วย เพียงเพราะสูญเสียการมองเห็นอย่างนั้นหรือ คือสาเหตุที่ทำให้ความรักของนรีลดน้อยลง คืนวันผ่านพ้น ท่ามกลางการปรนนิบัติดูแลที่เน้นเรื่องอาหารการกิน และช่วยให้อาการวิงเวียนศีรษะลดน้อยลง คุณพี่ก็ยอมเล่าว่า ถ้าวันไหนลองออกไปเดินเล่นแล้วต้องเผชิญกับแสงจ้า คุณพี่ก็จะรู้สึกเวียนศีรษะ และมีไข้อ่อนๆจนต้องนอนพัก นิชาจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะแสงแดดที่กระทบต่อจอประสาทตาหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้คุณพี่วิงเวียนศีรษะ ดังนั้นเธอจึงขอร้องไม่ให้คุณพี่ออกไปเดินเล่นนอกชายคาของบ้าน โดยไม่สวมแว่นกรองแสง ซึ่งก็น่าแปลกที่คุณพี่ทำตามอย่างว่าง่าย คือไม่ออกไปเดินเล่นในช่วงกลางวัน แต่กลับใช้เวลานั่งฟังหนังสือเสียงเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองแถบโซนยุโรป หรือฝึกอ่านอักษรเบลที่ทำได้ไม่นานก็บ่นว่า <sighs> ไม่รู้จะฝึกไปทำไม อีกเดี๋ยวก็ต้องผ่าตัด คงไม่ได้กลับมาอ่านหนังสือที่ต้องใช้ปลายนิ้วลูบไปทีละตัวอักษรแบบนี้ <laughs> ใช้ทำอย่างอื่น สนุกกว่าตั้งเยอะ เราว่าไหม คะ คุณพี่หมายถึงอะไร <laughs> ไม่รู้สิ เราใช้นิ้วทำอะไรได้บ้าง คือ <laughs> พี่ล้อเล่น ไม่มีอะไร น่าเบื่อที่ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ นั่งนั่งนอนนอนอยู่แต่กับบ้าน จนรากจะงอกอยู่แล้ว ฟังมาถึงตรงนี้ นิชาก็แอบขำคำว่า รากงอกที่นรีชอบพูด สองพี่น้องคล้ายคลึงกันมากที่คุยเก่ง แต่คุณพี่จะค่อนไปทางบอกเล่าประสบการณ์ และเมื่อจ้องมองนิ่งๆ ด้วยดวงตากลมโตสีเทา ก็ทำให้นิชารู้สึกเหมือน ถูกกำราบให้ต้องตกอยู่ใต้อานัตแม้บางครั้งจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพี่พูด แต่นิชาก็รับฟังทุกเรื่องราวที่เล่าผ่านประสบการณ์ทำธุรกิจค้าผ้าไหม คุณพี่บอกว่า ชื่อแพรวาได้มาจากชื่อของผ้าตามความชอบของคุณย่า แต่เมื่อเล่าไปเล่ามาแล้วคุณพี่ผล็อยหลับ นิชาที่รู้สึกเสียดายดวงตาสีเทาคู่สวย ก็ช่วยห่มผ้าแพรให้อย่างเบามือ ช่วงนี้ฝนตกจนอากาศเย็นกว่าปกติ เธอจึงเกรงว่าคุณพี่จะไม่สบาย <laughs> หลับง่ายเหมือนเด็กน้อยเลยนะคะ คุณพี่ขา น่ารักจัง จากที่นวดให้แทนการอ่านหนังสือ เพราะต้องแสร้งทำเป็นเสียงแหบแห้ง นิชาก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้ยินเสียงนุ่มๆของคุณพี่ เอ่ยเล่านู่นนี่นั่น และเริ่มคุ้นชินกับกลิ่นกายหอมๆ ที่ทำให้ผ่อนคลายตามไปด้วย เมื่อได้อยู่ใกล้ๆคุณพี่ จนบางครั้งก็ต้องเตือนตัวเองว่า เธอมาที่นี่ในฐานะผู้ถูกว่าจ้างให้ช่วยดูแล หาใช่คนในครอบครัวที่ต้องสร้างความผูกพัน บ่ายคล้อยของวันฝนตก หลังจากที่คุณพี่งีบหลับ นิชาก็หลบมาทำในสิ่งที่ชอบเป็นประจำ นั่นคือชงกาแฟดื่มในห้องครัวอย่างเงียบเชียบ เธอชอบกลิ่นและรสชาติของกาแฟดำเป็นพิเศษที่ช่วยให้สมองโล่ง ซึ่งนรีเองก็คงไม่ว่าอะไร ถ้าเธอจะขอชงกาแฟดื่มแก้ง่วงแค่วันละแก้วทว่าวันนี้แตกต่างที่รู้สึกหนักอึ้งไปทั้งตัวจนต้องนั่งพักตรงทางเชื่อมไปยังบ้านหลังใหญ่ อุ้งมือทั้งสองข้างประคองแก้วกาแฟเอาไว้เพื่อใช้ความอุ่นช่วยคลายหนาว หลังฝนตกใหม่ๆอากาศค่อนข้างเย็นและเป็นเหตุผลที่เธอไม่กล้าชงกาแฟดื่มในบ้านให้กลิ่นลอยคลุ้งรบกวนคุณพี่หารู้ไหมว่า ขณะเหม่อมองท้องฟ้าที่มีเมฆฝนก่อตัวอยู่ไกลๆร่างของใครบางคนก็ยืนมองอย่างเฝ้ารอให้เธอรู้ตัวอย่างใจเย็น ยายจ๋า ถ้าไม่จำเป็นต้องหาเงินไปทำวิจัย หนูคงไม่กล้าทำแบบนี้ <sighs> เหลืออีกไม่กี่วันนารีก็จะกลับจากเมืองเหนือ ถึงตอนนั้น หนูคงต้องไปจากที่นี่ แล้วก็คิดถึง คุณพี่ กลิ่นกาแฟหอมจังเลยนะโอ้ย คุณพี่ นิชาที่ตื่นตกใจเกือบทำแก้วกาแฟหล่นจากมือจนต้องพยายามตั้งสติแล้วลุกยืนอย่างกล้ากลัวแต่เมื่อระลึกถึงคำพูดพร่ำเพ้อของตนเมื่อครู่หัวใจก็เต้นแรง เราไม่ใช่นรีสินะ คือ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว แค่พูดความจริงก็พอ อาจ้ะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปฝากติดตามในเวอร์ชันหนังสือเสียงที่เมพด้วยนะคะเรื่องนี้มีความยาว2ชั่วโมง20กว่านาทีค่ะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แก้วชอบมากๆด้วยอารมณ์ของเรื่องที่เล่านะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเรื่องราวความรักที่ต้องการสื่อสารด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและสนับสนุนกันในทุกๆช่องทางนะคะฝากผลงานเรื่องอื่นด้วยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้หลายคนถ้าไม่มีอะไรทำลองไปดาวน์โหลดกันดูนะคะเพราะแต่ละเรื่องก็ราคาย่อมเยาตามสไตล์ชบาไพรเช่นเคยนะคะส่วนใครที่รอผลงานรายตอนและตอนเดียวจบอยู่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ได้ฟังแน่นอนค่ะอดใจรอกันนิดนึงดูแล take care สุขภาพกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย